สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวโยเกิร์ต Bulgaria นะฮะ ซึ่งเป็นรสธรรมชาตินะครับ รสนี้นะฮะ อ่า นี่นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ อาจจะกลับหัวนิดนึง เดี๋ยวนะ Bulgaria นะฮะ ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ที่ทุกคนเห็นกันตามเซเว่นนั่นแหละ แต่นี้เผอิญว่ามันจะเป็นรสชาติที่ คนเขาบอกว่ามันจะไม่ค่อยอร่อย รสชาติมันค่อนข้าง อ่า จะสู้สีเขียวไม่ได้เท่าไหร่ ขายไม่ค่อยดี ผมก็ไม่เคยกินหรอกครับ เคยกินแต่สีเขียวก็กินตามเขาแหละ เขาบอกว่ามันอร่อยก็กินตาม แต่ทีนี้ ก็อยากจะรู้ว่ารสชาติมันจะแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้ Bulgaria สีฟ้าเนี่ย วันนี้ก็เลยจะมาลองรีวิวดูว่า อ่า ลองกินดู ซึ่งรสชาติเนี่ยผมก็อาจจะรู้คนเดียวแหละ แต่ว่าก็อยากจะลอง รีวิวให้ ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่า อ่า มันจะเป็นยังไงนะฮะ เมื่อผมได้กินรสชาติสีฟ้าเข้าไปครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ผมจะเปิดกล่องแล้ว นี่นะครับ อ่า เปิดกล่องก็เปิดฝามาฉีกปื๊ด อ่า เปิดออกมาแล้ว หน้าตามันก็ เหมือนสีเขียวเลยนะฮะ เป็นประมาณนี้นะฮะ อ่า กล้องซูมเข้าไป ปื๊ดปื๊ด อ่า แสง แสง ขอแสงนิดนึง อ่า เขียวๆเหมือนกัน เอ้ย ขาวๆเหมือนกันนะฮะ เหมือนกันเลย นี่ฮะ รสชาติหน้าตาเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็เหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างเท่าไหร่ ดูไม่ค่อยออกนะ สีมันอาจจะหลอกตาเราได้ แต่รสชาตินี่ครับ ต้องไปลองนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวลองดู นะฮะ อ่ะ ผมจะตักรับประทานแล้วครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ตักเข้ามาคำแรกนะฮะ ดูนะฮะ มุมกล้องที่ ที่ช้อนตักเข้าไป นี่นะ โอ้โห ตักออกมา ปึ๊บ เป็นก้อนๆนะครับ เป็นก้อนๆเหมือนกัน เหมือนกับ อ่า ปกติที่ผมกินสีเขียวไม่มีผิดเลย เดี๋ยวลองกินเข้าไปดูนะครับ อืม กลิ่นมันก็เริ่มไม่เหมือนละนะฮะ ผมเข้าใจแล้วครับ ทำไมเขาถึงแนะนำไม่ให้กินกันนะฮะ แต่ถ้าคุณอยากลอง ลองไปซื้อมากินดูนะครับ อ่า ถามผมตอนนี้ก็คือความแตกต่างก็คือ มันจะค่อนข้าง รสชาติมันจะไม่ค่อยกลมกล่อมเท่าไหร่ฮะ แล้วก็ เอ่อ ออกแนวเฟื่อนๆ นิดๆ เปรี้ยวๆ จืดๆ อ่า รสชาติก็เอาง่ายๆคือไม่อร่อยฮะ อ่า อันนี้คือพูดตามตรงนะฮะ ไม่ได้โฆษณา ก็คือไม่อร่อย แต่ว่า สรุปก็คือกินสีเดิมมาดีแล้ว แต่นี่คืออยากรู้อยากลองก็เลยซื้อมาลองกินดูนะครับ ก็ถ้าเกิดอยากรู้ก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ ตามเซเว่นหรือตามท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะฮะ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ